เคยมี ความคิดว่าอยากตายไหมคะ ถ้ามีก็เหมือนกับเรานั่นแหละค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นน่าจะเป็นตอนอนุบาลนั่นแหละค่ะ มี ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนุกนิก วัยเดียว ไม่ใช่วัยเดียวกันสิ ห้องเดียวกัน ชั้นเดียวกัน แต่อายุต่างกัน แบบคือจะว่าไงดีล่ะ คือเขาทรมานเรามากอะคือแบบ คือมันพูดไม่ถูกอะค่ะทุกคน เอาเป็นว่า ถ้าใครเคยมีความคิดที่อยากจะตายเหมือนกับเราแล้วก็คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครจะว่าเราสำออยตอแหล ก็เชิญเลยค่ะ จะว่าเราสำออยตอแหล ก็เชิญเลย เราไม่ว่า เพราะยังไง เราก็เลวอยู่แล้ว เรามันก็เลวไม่ต่างกัน คำพูด ถ้าใครพูดไม่คิด แล้วบูลลี่คนอื่นโดยไม่คิด ก็ทำให้คนที่ถูกบูลลี่โดยคำพูด คืออาวุธของเรา คิดสั้นตายได้นะคะ ก็เหมือนกับเรานั่นแหละตอนอนุบาล โดนคำพูดเป็นอาวุธ เลยมีความคิดที่อยากตาย แล้วตอนนี้ น่าจะเดินที่แล้วล่ะก่อนเราปิดเทอม หรือไม่ก็ปิดเทอม เราเข้าไปในครัวแล้วมองมีดแล้วแบบจะฆ่าตัวตายดีไหม เราตัดสินใจว่าจะไม่ฆ่า เพราะว่าฆ่ายังไงมันก็เป็นบาปมหันต์มาก เลยตัดสินใจ ไม่ฆ่าตัวตายจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ใครจะว่าเราสำออยตอแหลสตอเบอรี่ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย